สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โอเค วันนี้วันนี้เราจำลองบรรยากาศเอ่อเป็นแบบชิลๆริมทะเลครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะประหยัดประหยัดหน่อยนะคือแนะนำกินสูตรไหนอ่ะเดี๋ยวให้โค้ชทราย
อ่า
ได้แนะนำหน่อย
ก็ทานโปรตีน shake กับ พี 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 มันจะอิ่มเนาะแล้วก็ทำให้มีโปรตีนครบเอ่อได้เร็วด้วยนะคะ
เออ
เพราะว่าถ้าร่างกายเราได้รับโปรตีนถึงร่างกายเราถึงจะดึงไขมันมาใช้ ฉะนั้นเวลาลดน้ำหนักเราต้องกินโปรตีนให้ครบนะ ให้กินโปรตีนให้ครบนะอ่าค่ะ
เออ
แล้วก็มันจะช่วยเราประหยัด
คือมีกี่สูตรอันนี้ดีกว่าเรามีสูตรอะไรบ้างมีสูตร
สูตรหลายสูตรเลยมีสูตรและ
มีสูตรดีท็อกซ์
สูตรดีท็อกนะคะ ก็ jump start นะ กิน shake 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 shake
แล้วก็ มีสูตร Healthy Breakfast
อ่า แล้วก็จะมี Healthy Breakfast ก็คือกินตอนเช้านะแทนอาหาร
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแลคโตวี แกน
Lacto Vegan Plus นะคะ Lacto Vegan Plus อันนี้บอกเลยว่า
อ่า
คนที่กิน Member Code อะเห็นผลลัพธ์เร็วมากหุ่นจากอย่างนี้ลดไปเหลือนิดนึง เหลือพุงนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยภายภายในระยะเวลาอันสั้นและที่สำคัญมันอร่อยอร่อยอร่อยแล้ว
แต่ปัญหาคือแลคโตวีแกนพลัสเนี่ยมันกินหลายตัว
กินแล้วจุกจุกอิ่มอิ่ม ค่ะ สมรวมอยู่ในแก้วเดียวเนาะแล้วก็กินนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบว่าลดได้เร็วแต่อันนี้ง่ายๆเลย basic basic คือ basic ก็โปรตีน shake นะ อันนี้นะคะ ของอีผัวค่ะเอออันนี้แก้วนี้สวยไหมคะฟุ้งฟิงนะคะ
อัปเดตด้วยแก้วเหลือกี่ใบ
อ่า แก้วเหลือแค่สามใบนะใบนี้ <laughs> จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เพราะว่ามันมาเป็นรุ่นๆเนาะหมดแล้วหมดเลยค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นสูตรดีท็อกซ์เนี่ยก็กินแต่ตัวโปรตีนเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นระหว่างวันเนี่ยอยากให้อิ่มนานเนี่ยเราเติม
ใช่
พี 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 ลงไป
ใช่ค่ะ จีนเติม
นะ
shake สองช้อน แล้วก็ พี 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 หนึ่งช้อนนะคะ shake สองช้อน พี พี หนึ่งช้อนนะคะ อันนี้อิ่มแน่นอนนะคะ ผู้ชายไซส์ใหญ่อย่างโค้ชแจ็ค สูงเกือบร้อยแปดสิบเนาะก็ยังเอาอยู่นะคะ อิ่มจุกแล้วได้โปรตีนครบ พอได้โปรตีนครบเนี่ยร่างกายเราก็ถึงจะดึงไขมันมาใช้นะ บางคนบอกไม่มีเวลาเลยอะโค้ชอย่างงู้นอย่างนี้แบบยุ่งมากเลี้ยงลูก อ่าเดี๋ยวเอาข้างนอก ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเนี่ย เสร็จแล้วสิบห้าวิก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้อีสามันดื่มแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ
อ่านี่นะครับ
ยกกระดกดื่มทีเดียวหมดเลย
นะ ถ้าแบบว่าคุณต้องการสูตรแบบประหยัดก็คือแนะนำตัว shake กับ พี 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 เนาะคือมันจะอิ่มนาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาของคนที่อ้วนส่วนใหญ่คือแบบเอ่ออะไรอะกินเยอะ
กินเยอะ
เออถ้ากินเยอะคุณก็ต้องเน้นกินตัวเนี้ยแล้วมันจะตึบ
อ่า
ถ้าใครยังไม่เคยกินแบบตัว shake ผสม พี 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 เนาะมันจะอาจจะกินไม่อิ่มอ่ะ
พอทำ ไอ เอฟ อยู่นะ ถ้าใครเคยทำ ไอ เอฟ เนาะเพราะคนทำ ไอ เอฟ แล้วก็ทำโปรตีน shake เขาว่าพูดไปด้วยเขาแบบ เฮ้ย เหมือนเขาไม่เพลียเขาอยู่อยู่ตัวเลย แล้วมันไม่เนื้อไม่เหลวด้วยเนาะเพราะว่าถ้าการอดอดนานๆอ่ะเราก็ไม่แนะนำเนาะอดนานๆแบบระยะเวลาหลายเดือนสองเดือน up อย่างเงี้ยร่างกายมันก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อเหลวได้นะคะ อดระยะเวลานาน ก็ต้องหาโปรตีนเข้าไปในร่างกายเราจะได้แบบ fit and firm กันนะคะเออสามารถทานทำวิธี ไอ เอฟ แล้วก็ทานโปรตีน shake ไปด้วยได้นะคะอ่าแต่ว่าถ้าใครไม่อยากทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็ทำตามโปรแกรมโค้ชทรายเนี่ยแหละบอกได้เลยว่ามันเห็นผลได้แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญมันไม่เพลีย มันไม่โหย มันไม่ทรมาน <laughs> ไม่ต้องอดหลายชั่วโมงนะ วันนี้นะคะ ใครอยู่บ้านหรือใครเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็เอาโปรตีน shake ไปกินด้วย เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยหลุดอะโค้ชไปเที่ยวหลุดเออไม่เป็นไรกลับถึงห้องก่อนนอนกินนะ น้ำหนักมันจะได้ไม่ขึ้นเยอะ อันเนี้ยโค้ชลองประจำแล้วก็ใช้วิธีนี้มาตลอดเลยนะ เราไม่ต้องอดอะไรขนาดนั้นไปเที่ยวก็ไปเที่ยวให้ให้มันฟินๆแต่ว่าพกโปรตีน shake ไปด้วยแค่นั้นเองนะคะ เออโอเคค่ะ วันนี้ไป bye bye เดี๋ยวกลับมาเรามาออกกำลังกายกันนะคะ